สวัสดีค่ะพบกับช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะ อ่ะวันนี้เรามาเจอกันนะคะเนาะกับหวยลาวสูตรพิเศษนะคะเนาะ วันนี้นะคะ มาดูผลกันนิดนึงนะคะเนาะผลออกนะคะ ออกกันที่ สาม หกศูนย์ ห้าสามนะคะเนาะ อ่ะ สามตัวบนนะคะจะอยู่ที่ศูนย์ห้าสามนะคะ สองตัวล่างจะอยู่ที่หกศูนย์นะคะเนาะ อ่ะวันนี้เรา นะคะ มาดู ในสูตรที่เราคำนวณกันนะคะในวันที่เก้าเนาะ แอดให้วิ่งที่เด่นสี่นะคะ ไม่มานะคะเนาะ มาเข้าโซนรองนะคะก็คือสามนะคะเนาะ คือสามห้าห้าสามนะคะ ในชุดคัดเน้นๆนะคะ อ่ะ จะเห็นนะคะว่าแอดเลือกอยู่ที่ห้าห้า หกห้าและห้าสามนะคะเนาะวันนี้ โดนกันไปเต็มๆนะคะ กับห้าสามนะคะเนาะ อ่ะยินดีกับเพื่อนๆด้วยนะคะเนาะ ถูกกันไปนะคะในชุดนี้เนาะกับ ลาวสูตรพิเศษนะคะ มาดูงวดใหม่กันเลยเนาะในวันที่ สิบสองนะคะเนาะ พฤหัสนะคะ ในสูตรคำนวณวันนี้นะคะเนาะ ชุดแรกนะคะ ศูนย์แปดนะคะ ศูนย์สามนะคะ อ่ะ ศูนย์สี่นะคะ ศูนย์เก้านะคะ และศูนย์เจ็ดนะคะ อ่ะและศูนย์ห้านะคะเนาะ อ่ะในโซนนี้นะคะโซนต่อมานะคะ แปดสามนะคะ แปดสี่นะคะ แปดเก้านะคะ โซนต่อมานะคะ สามสี่นะคะ สามเก้านะคะและ สี่เก้านะคะ อ่ะโซนต่อมานะคะ ห้าสองนะคะ และ ห้าสี่นะคะ สามหกนะคะ และหกหนึ่งนะคะเนาะอ่ะ นี่จะเป็นในเลขชุดนะคะที่แอดคำนวณนะคะเนาะ อ่ะนะคะในวันที่สิบสองเนาะ พฤหัสเนาะ ชุดวิ่งเด่นนะคะ มากันเลยนะคะ ขอเด่นกันอยู่ที่ ห้านะคะ ลอง สามนะคะเนาะ อ่ะ สามอีกแล้วนะคะเนาะ วันนี้นะคะ เด่นห้า ลองสามนะคะ คัดเน้นๆนะคะวันนี้ อ่ะ คัดเน้นๆสามชุดนะคะวันนี้เนาะ ชุดแรกนะคะ ห้าสองนะคะ ห้าสี่นะคะ หกหนึ่งนะคะ และ สามหกนะคะ สามสี่นะคะ อ่ะ จะประมาณนี้กันเลยนะคะเนาะ และ ศูนย์ห้านะคะ อันนี้จะเป็นในโซนเลขนะคะที่เราคำนวณเนาะ อ่ะขอซูม นิดนึงนะคะ อ่ะนะคะ อันนี้จะเป็นในชุดนี้เนาะ แอดขอเลือกนะคะชุดแรกนะคะขอเลือกอยู่ที่ สามหก ห้าสองนะคะ และ อ่ะ ในชุดนี้นะคะมันจะติดอยู่ที่ นิดนึงนะคะเนาะ อ่ะนะคะประมาณนี้กันเลยเนาะสามชุดนี้นะคะ ปังๆกันไปมาดูหลักสูตรหนึ่งกันบ้างนะคะเนาะ ราวสูตรหนึ่งนะคะ ที่เราคำนวณกันไปในวันนั้นนะคะวันที่เก้านะคะเนาะ อ่ะผลออกนะคะ ศูนย์ห้าสาม หกศูนย์นะคะ อ่ะ แอดพลาดไปตัวหนึ่งหรือเปล่า แอดเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะคะขออภัยขออภัยนะคะน้องขอเพิ่มอีกตัวหนึ่งคือ เจ็ดศูนย์นะคะเนาะ อ่ะ กันไปนะคะเพื่อนๆเนาะ อย่าลืมนะคะเนาะอ่ะแอดขอฝากนิดนึงนะคะเจ็ดศูนย์นะคะนะกับลาวพิเศษนะคะเนาะ อ่ะ มาชุดนี้กันนะคะ สามชุดนะคะเนาะ แอดเลือกสี่ชุดให้นะคะ <laughs> ไม่สามเลยนะมาสี่ ในชุดวิ่งเด่นนะคะแอดเลือกเด่นสี่นะคะ ไม่มานะคะมาเข้าโซนสามเนาะก็คือสามห้าสามนะคะ วันนี้โดนกันไปเต็มๆนะคะเนาะ ยินดีด้วยนะคะเนาะเพื่อนๆ ที่ตามแอดเนาะ จะเห็นว่าถูกกันนะคะเนาะวันนี้เนาะ อ่ะฟาดฟาดกันเลยนะคะ ก็ เวลาเอาคืนเราก็เอาคืนกันเลยนะคะเนาะ ได้ทีก็คืนกันไปเนาะ วันนี้เราฟันกันเต็มๆหนำๆนะคะ มา มางวดต่อมากันเลย มาเดินกันต่อในชุดใหม่กันเลยนะคะ อ่ะยังไม่ได้เขียนเดี๋ยวขออนุญาตเขียนนิดนึงเนาะ มาเขียนแป๊บนึงนะคะเมื่อกี้ เพื่อเป็นการเสียเวลาแอดรีบเขียนนะคะ มาชุดแรกเลยนะคะ สายหกเลยนะคะ หกแปดนะคะ หกเก้านะคะ หกศูนย์ หกหนึ่งนะคะ โซนต่อมาสายเจ็ดนะคะ เจ็ดแปดนะคะ เจ็ดเก้านะคะ เจ็ดศูนย์นะคะ และเจ็ดหนึ่งนะคะ โซนสายแปดนะคะ แปดแปดนะคะ แปดเก้านะคะ แปดศูนย์ และ แปดหนึ่งนะคะเนาะ อ่ะ มีตัวเพิ่มแน่ๆนะคะขอเพิ่มอยู่ที่ ห้าศูนย์นะคะ ห้าสองนะคะ ห้าสี่นะคะ สามหกนะคะ สามสี่นะคะ สามเจ็ดนะคะ อ่ะ วันนี้แอดเพิ่มขนาดนี้นะคะเนาะ อ่ะนี่เป็นแนวเพิ่มนะคะเนาะ เลขเด่นนะคะวันนี้ ติดเด่นอยู่สามตัวนะคะเพื่อน สามสี่ห้า สามสี่ห้าในนี้ไม่มีติดเลยนะคะสามสี่ห้าเนาะ แอดขอเลือกไปเลยนะคะที่ห้า และหกนะคะ อ่ะ ฟันกันไปเลยที่ห้านะวันนี้ เน้นห้านะคะ จะมีอยู่ที่ ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสี่นะคะ ส่วนหกนะคะจะมีอยู่ที่ หกสาม หกหนึ่ง เจ็ดศูนย์ อ่ะ อันนี้แอดเลือกนะคะเนาะ จะได้ประมาณนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกชุดแอดจะคัดเนาะ วันนี้ขอ สามชุดนะคะ สามชุดคัดนะคะวันนี้คัดอยู่ที่ หกหนึ่ง เจ็ดศูนย์และ ห้าสอง ห้าสี่นะคะ อ่ะ สามชุดแอดแถมตัวหนึ่งนะคะเนาะ แถมห้าสี่นะคะเนาะ <laughs> อ่ะไม่ว่ากันนะคะเนาะ วันนี้นะคะคัดชุดเน้นๆกันเนาะ อ่ะถ้าชอบนะคะเนาะ วันนี้เลขสวยนะคะแอดว่าสวยนะ เนาะ แอดขอขยับนิดนึงนะคะ อ่ะเทียบกันไปนะคะเนาะ อ่ะใกล้เคียงกันอยู่นะคะเนาะ อ่ะกล้องมันลายนิดนึงนะคะ อ่ะใกล้เคียงกันนิดนึงนะคะเนาะ ในสูตรก็ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะคะ อาจจะเป็นเลขที่แอดชอบด้วยอ่ะวันนี้เราก็จะลาคลิปนี้ไปนะคะเนาะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะคะอ่ะวันนี้เราฝากกันไปนะคะเนาะ ลาวพิเศษและลาวสูตรหนึ่งนะคะเนาะอ่ะคัดกันไปนะคะเนาะ วันนี้ ให้ปังๆกันนะคะในวันที่สิบสองเนาะ สิงหาคมมาเจอกันนะคะกับหวยลาวนะคะนะ อ่ะ ขอลาคลิปนี้ไปนะคะ อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจกับแอดด้วยนะคะเนาะอ่ะ ยังไงเราก็มีการเข้าบ้างนะคะเนาะไม่ผิดหวังนะคะในงวดนี้ <laughs> ในงวดที่ผ่านมาไม่ผิดหวังนะคะ งวดใหม่เราก็มาปังๆกันต่อเนาะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอลาที่นี้ไปสวัสดีค่ะ